คืออย่างนี้สังคมไทยแปลกอย่าง
อืมฮึ
คนทำดีไม่เคยได้โบนัสนะ
อืม อืม
ตั้งแต่ปี 40 ที่ลูกหนี้ดีทั้งหลายไม่เคยได้โบนัสหรอกรัฐบาลไม่เคยช่วยหรอก
ใช่ใช่ใช่เออเป็นอย่างนั้น
คนที่มีปัญหา นะคนที่มีปัญหาเนี่ยนะเป็น
ครับ
APL เป็นหนี้เสียทั้งหลายนะครับได้รับโบนัส
ครับ อืม อืม
เอางี้ดีกว่านะพูดกันในวงการสื่อเรานี่แหละนะสมัยปี
อืมฮึ
40
ครับ
สื่อที่ดีๆเนี่ยขอเจรจากับความแบงก์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้นะ
ครับ
แบงก์ก็รู้อยู่แล้วถ้าสื่อไปใช้แบงก์ไหนบ้าง
ฮะ
แต่บางคนบอกไม่เจรจาก็ปล่อยให้เป็นนั่นเลยยึดก็ยึดไปยึดไปทุกวันนี้ยังอยู่ได้สบายแต่ไม่ต้องจ่ายตังค์สักอย่างสักบาทเลย
อืม ครับเออ
ปัญหาสังคมไทยคือว่าแล้วถ้าเกิดคนหนึ่งที่ ไปผ่อนไปใช้หนี้หมดเมื่อวานนี้นะแล้ววันนี้มติครม.บอกว่ายกดอกเบี้ยให้เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
อืม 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 อืม
กลายเป็นคนทำดีไม่ได้รับผลตอบแทน
อืม
ผมมีน้อง
ครับ
สมัยผมทำสื่อน้องหลายคนนะฮะเป็นเด็กต่างจังหวัด
อืม
นะฮะฐานะยากจนมาก
ครับ
ทุกคนเนี่ยส่งกยศส่งอะไรแล้วก็ดีใจมากและภูมิใจมาก
อืม อืม
ทุกวันนี้จบเนจบอะไรกัน
ครับ
นะฮะแต่ผมเคย มี อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้นานแล้วเป็นคนที่รู้จักกับภรรยาผม
อืม
เขาเป็นลูกน้องหลายปีฐานะค่อนข้างดีนะ
อืม ครับ
แต่ไม่ยอมใช้หนี้กยศเพราะว่าเขาไม่ตาม
อ๋ออ้าวน
ได้ข่าวี่
ก็ถือว่าเป็นความบกพร่องของกยศส่วนหนึ่งนะที่คุณไม่ติดตามไง
ครับ
เออ
แล้วได้ข่าวไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
ครับ
เนี่ยมันกลายว่า
เออ
คือถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยนะอย่างที่เขาบอกว่าถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยส่วนมากหนี้ไม่มีปัญหาหรอกคนมีความรับผิดชอบ
เออ ครับใช่
กลัว
ใช่ใช่
หรือว่ากฎหมายกลัวอะไรต่างแต่คนที่
ใช่
เบี้ยวหนี้คือคนที่รู้เรื่องคนที่มี
เออรู้ช่องทางเออฮะ
คนที่มีพื้นฐานที่ดีอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
คือผม แล้วดอกเบี้ยก็ไม่ได้ว่าสูงมากนะ
เออฮะ
มันสอนให้คนไม่มีวินัย
ครับอืม
ไม่รู้จักบริหารจัดการตัวเองไม่มีความรับผิดชอบแล้วคุณจะไป ต่อไปคุณจะมีบุคลากรของประเทศเป็นยังไง
อืมฮึ
อันนี้ก็เห็นด้วยนะคุณพักหนี้สิครับ
อืม อืม ครับ
เวฟไปสักช่วงหนึ่งว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเด็กตกงานคือมันมีมาตรการหลายๆอย่างนะที่ทำมานะฮะ
อืม ครับ เออฮะ
คือถ้าอย่างนี้
แต่ส่วนหนึ่ง เนี่ยเท่าที่ผมฟังหลายๆกระแสนะกรณีกยศเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเอาจิตวิญญาณของความเป็นนายแบงก์เนี่ย มาดำเนินกิจการกองทุนนี้ซึ่งกิจการแบงก์เนี่ยมันมุ่งกำไรไง
อืม อืม
พอสมมติผมติ๊กต่างว่าผมเป็นผู้กู้ของกยศแล้วผมมีปัญหาผมสะดุดผมไม่สามารถที่จะชำระเงินกู้ได้ตามกำหนดเวลาเนี่ยผมโดนขยี้เลยนะพี่ทวี
อืม
เหมือนกับที่ลูกหนี้แบงก์โดนขยี้อ่ะคืออัตราดอกเบี้ยที่ทรงตัวอยู่ในอันดับต่ำๆเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าตัวเลยนะ แล้วบวกกับเบี้ยปรับอีกเบ็ดเสร็จเนี่ย มีภาระเพิ่มขึ้นมาเป็นหลายเท่าตัวจากปกติแล้วมันก็จะเป็นชนักเป็นแผลเนี่ยไปติดตัวไปเรื่อยๆ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันอำมหิตอ่ะ
คืออย่างนี้ครับก่อนว่า
นะฮะ
ช่วงแรกๆสัก10 ปี10กว่าปีแรกเนี่ย ก็ยังไม่สนใจเรื่องนี้เลยนะ
ครับ อือฮะ
เรื่องนี้มันยังไง
ใช่ อ่า
มันถึงอย่างเกิดเคสกรณีที่ผมเล่าให้ฟังอะเป็นเรื่องจริงคือว่ามีฐานะ
ครับ ใช่ใช่
นะก็ไม่นั่นนี่แล้วก็ทำงานทุกอย่างนะฮะบอกไม่สนใจนะฮะ
เออ
เพราะว่าเขาไม่ตามแต่ตอนหลังพอมีหนี้เยอะๆขึ้นมันเป็นปัญหามากขึ้นถูกคนที่รับผิดชอบถูกไล่เบี้ยจากทางการเมืองมากขึ้น
ครับ อืม
ก็เลย คนที่เป็นหนี้ยุคหลังๆเนี่ย คือต้องรับเคราะห์
อ่า
นะฮะนี่
อันเนี้ยผมว่ามันก็สะท้อนถึงความเฮงซวยของการบริหารไงที่ไม่ได้ติดตามอย่างสม่ำเสมอแล้วปล่อยให้เกิดดินพอกหางหมูแล้วก็ค่อยค่อยมาตามไงมันก็เลยเป็นความซวยของคนกู้ที่โดนไล่ไล่ไล่ทุบไล่ขยี้ไล่ฟ้องไล่อะไรต่อมีอะไร
ใช่ ใช่ คือเมื่อที่คุณสุปันพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมเห็นด้วยมากเลยคือเรื่องใช้คำว่าอะไรนะ
อ่าฮะ ครับเรื่องกยศ
ไม่ใช่ที่ว่าอะไรสวัสดิการเลยเนี่ยฮะการศึกษาเลย
ครับเป็น รัฐสวัสดิการทางด้านการศึกษา
รัฐสวัสดิการดูแลเรื่องการศึกษา
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเงินที่จะมาตั้งกยศกู้ยืมเนี่ยซึ่งมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดความเหลื่อมล้ำคนเข้าถึงไม่เข้าถึงเนี่ย
อ่าฮะ ครับ อืมอืมอืม
ผมว่าจัดแบบนี้คืออันนี้ผมขออนุญาตยกนิดนึงเรื่องของตัวเองนิดนึงนะ
ครับ
ผมมีลูกสองคนที่เรียนอยู่เยอรมนีตอนนี้
ครับ
นะฮะ เชื่อไหมว่า ลูกผมเรียนเนี่ยศักดิ์ศรีเท่ากับคนเยอรมันเลยคือค่าเทอมเนี่ยนะ
อืมฮึ
ค่าเทอมของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในเยอรมันในเบอร์ลินเนี่ยนะ
ครับ
คนโตเนี่ย300กว่ายูโรประมาณ10,000 กว่าบาท
ครับ
นะหมื่นกว่าบาทแล้วหมื่นกว่าบาทเนี่ยคืออะไรป่ะครับหมื่นกว่าบาทเนี่ยเป็นค่ารถไฟในการเดินทางคุณจะไปเรียนคุณจะไปเที่ยวไปอะไรในเบอร์ลินเนี่ยคือหมื่นกว่าบาท
อืม อืมอืมเป็นตั๋วอาทิตย์อ่าฮะ
คืออยู่ในหมื่น คือเวลาจ่ายตังไปปั๊บให้เขาจะให้บัตรนักศึกษามา
ครับ
นะบัตรนักศึกษานี้เอาไปใช้ขึ้นรถไฟตลอดเลย
อืม อืม
นะ
ครับ
ในทั่วเบอร์ลินแล้วก็
อืม
คุณจะไปใช้ถ่ายเอกสารในมหาวิทยาลัยต่างๆได้
อืมฮึครับ
เด็กไทยกับเด็กเยอรมันตรงนี้เข้ากันหมดเลย
ครับ อืม
คือสวัสดิการการศึกษา
ฮะ
แล้วก็ลูกชายคนเล็กเพิ่งสอบเข้า college ได้
ครับ
ที่ฮันโนเวอร์เนี่ย ปรากฏว่าค่าเทอมแค่
อ่าฮะ
เทอมหนึ่ง500 ยูโร
อืมครับก็ 20,000อ่าฮะ
15,000 บาท มาหน้าเกือบ 17,000 นะ 17,000 18,000
ครับอืม
78,000 หนึ่งเทอมนะครับ
ครับ
แล้วก็มีบัตรรถไฟให้มีทุกอย่างเหมือนกับพี่นักศึกษาที่พี่ชายได้จากเบอร์ลิน
อืม
แต่ที่เด็ดคือว่าที่ฮันโนเวอร์เนี่ย
ครับ
สามารถใช้บัตรนี้เดินทางไปทั่วประเทศได้เลย
โอ้โห
งั้นเด็กไทยส่วนคือมีที่เบอร์ลินที่เดียวที่บัตรนักศึกษาเนี่ยสามารถใช้ได้เฉพาะเบอร์ลิน
อ่าฮะ ครับ
แต่ถ้ารัฐอื่นๆที่นอกเบอร์ลินไปเนี่ยในมิวนิกในแฟรงก์เฟิร์ต
เออ
ในไลป์ซิกในฮันโนเวอร์ต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
บัตรเนี่ยสามารถใช้ทั่วประเทศเพราะอะไรฮะ
อืม
เขาอยากให้นักศึกษาต่างชาติไปเห็นบ้านเห็นเมืองเขา
อ๋อครับเออ
ให้คนเยอรมันออกไปเที่ยวไปต่างๆคือเขาคิดอย่างเนี้ยแล้ว
อ่าฮะ ครับ
ไม่ได้คิดถึงว่า คุณเป็นคนไทยคุณเป็นคนเยอรมัน
อืมอืม
นะฮะ
อืม
ผู้คนเท่ากันเสียเท่ากัน
อืม
คือพออย่างลูกบอกโทรมาบอกไปพ่อสอบเข้า
อืม
college ได้แล้ว
ครับ
เราจบเลยแล้วนี่เราส่งลูกเราถึงมหาวิทยาลัย คือไม่ถือว่าไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไรมากนอกจากค่ากินค่าอยู่ซึ่งค่าหอก็อยู่ใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัย
อ่าฮะ เออ ครับ โอ้ถูกกับประเทศไทยอ่าฮะ
นะ
ครับ
ในต่างค่า
อาทีนี้ มาอีกเรื่องหนึ่ง
ผมก็เลยจะบอกว่า ขอนี้ผมยังบอกว่า
ครับ
เงินที่ทำกยศเป็นแสนแสนล้านหมื่นล้านเนี่ยเอาไปทำอย่างได้ไหม
อืม อ่าครับ
นะฮะ ไปทำ
แล้วจริงๆแล้วมันมีสองกองทุนที่มันผมเชื่อว่ามันไขว้กันอยู่นะยังคุยกันนอกรอบกับทางคุณสุปันก่อนที่เราจะเข้ารายการเนี่ย
ครับ
มันมีกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาอีกกองหนึ่งนะพี่ทวีคุณสุปัน
ค่ะ ซึ่งอาจารย์ประธานเป็นประธาน
ใช่ไหม เออไอ้สองกองเนี้ย
หลังจาก
มันเอามาควบรวมกันไม่ได้เหรอก็ในเมื่อกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาผมก็เชื่อว่าก็ต้องมีการสนับสนุนเงินให้กับคนที่จะเข้ารับการศึกษาที่อาจจะ เกิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษากองทุนนี้ก็เข้าไปเติมเต็ม มันก็ลักษณะคล้ายๆกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษามันก็คือเติมเต็มช่องว่างเพื่อให้คนเข้าถึงการศึกษาทำไมมันจะต้องมีสองกองอ่ะ
วันหลัง
ยุบเหลือกองเดียวไม่ได้เหรอ
คุณก็ใช้ก็เชิญคุณภัทรคำพิทักษ์มาช่วยนี้ เพราะอยู่ กองทุนในสุขภาพการศึกษา
<laughs>
เลยกองทุนนี้เพิ่งเกิดมานะฮะเพิ่งเกิดมา
ครับ อ่าฮะ
อาจจะเน้นช่วยเด็กยากจน อะไรพวกนี้นะฮะซึ่งมีอาจารย์สารเป็น
อืม ครับ
ประธานนะฮะ
ครับเออ
ก่อนหน้านี้มีอดีตผู้จัดการของสสคุณสุพร
เออฮะ
สายบัวสายอะไรเงี้ยฮะที่
ครับ อืมอืมสุปกรณ์บัวสาย
บัวสาย
อ่าฮะ
ก็ดูแลทุกอย่าง
ครับ
กอง